สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกับโกมดรีวิวเมื่อนี้โกมดมีรถ สี่ ประตู X Series ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสาม รถปีไก่ รถปีเดียว เลขไมล์แท้ สามพันเจ็ดร้อย เมืองดูล้อนะ หากระเหยียบถนนได้ สามพันเจ็ดร้อย กิโล ดอกนะตึงตึงตึงเต็มอยู่นี่ มึงดูลึกมากพี่น้อง สีเทาแลมโบพร้อมพี่น้อง สีเดิมจากโรงงานสวยๆเลยจ้ะ อุ้ยบ่มีหม่องติเลยแหละ มีกล้องถอยนำนะจ๊ะ โอ้ไฮแลนเดอร์ตัวนี้มันเป็นตาไปใส่งานเนาะ roll bar ก็สวย ไปเฮามาลองขับกัน โอ้ยแทบไม่ได้ยินเสียงแต่มันเงียบค่ะเปิดแอร์ฉ่ำๆสิอืมรัดเข็มขัดก่อน เดี๋ยวเสียสองได้ ไป ไปลองขับกันพี่น้อง อยากฟังราคายังบอกได้นี่ละเอ้า อันนี้ก็มดให้ดาวอยู่เจ็ดบาทพี่น้อง ดาวอยู่เจ็ดบาทดาวงวดหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท เงินสดบ่เอาไปหกแสนสี่หมื่นบาท โอนให้พร้อม มีถุงลมระบบเบรก เอ บี เอส ฟังก์ชันพวงมาลัย หน้าจอ Android สัมผัส นี่เชื่อมบลูทูธ แล้วก็มี Android เชื่อมจากมือถือของเฮาเด้อพี่น้องนำทางไปนู่นไปนี่โดยไม่ต้องกลัวจะหลงทาง แล้วก็มีกล้องถอยด้วย รถหกสปีด ขับดี ขับดี เชื่อก็มด ขับดี ขับม่วนอีหลีวะ มันนุ่มนิ่มไปหมดเลยอะ อยากได้แค่นี้มาหาโกมดอยู่เต็นท์โกมดรถมือสองจังหวัดอุดรธานี มีบริการทำสัญญาทั่วประเทศฟรีเลยนะจ๊ะอ่ะไม่สะดวกมารับรถโกมดเอารถไปส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านด้วย ฟรีอีกแล้ว แล้วก็ผู้ใดแนะนำคนมาโกมดมีค่าแนะนำให้หนึ่งหมื่นบาทไปเลยพี่น้องเออทุกๆคันในเต็นท์เลยนะหนึ่งหมื่นบาทรับไปเลยสำหรับคนที่แนะนำมา มาตามคลิปโกมดได้รถถูกแน่นอน